โอ้โห เปิดต้นปีมาก็เอาเลยค่ะ ขนสาร whitening มาหลายตัวมาก มีเอนไซม์มะละกอที่ได้จากอเมริกามาช่วยผลัดเซลล์ผิวตามธรรมชาติด้วยคุณ ผิวแพ้ง่ายแค่ไหนก็มาเถอะ ปิดจบ 3 กลไกที่ทำให้ผิวหมองคล้ำสีผิวไม่สม่ำเสมอ จะมี active อะไรเลิศขนาดไหนตามในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาว GURUCHECK ที่น่ารักทุกคนนะคะกำเงินไว้แน่ๆเลยเพราะว่าจะโดนป้ายยาแน่นอน มาเริ่มเลย วันนี้เป็นสกินแคร์งบหลักร้อยที่ขนสารสกัดมาจากทั่วทุกมุมโลก ใส่นวัตกรรมดังๆมาเพียบเลยคุณอยู่ในขวดนี้แล้วนะคะ ราคา 400 บาทเอง ใครที่เล่น TikTok ก็น่าจะรู้ว่าหม่องพูดถึงแบรนด์อะไรนะคะ ให้ดูหน้าตาใกล้ๆเขาค่ะ เขาชื่อ kizme MELA BRIGHT SERUM นะคะ ขนสารสำคัญที่เป็น whitening มาเยอะมากนะคะ แล้วก็ action เนี่ยค่อนข้างดีกับผิวเลย มีตัวเด็ดๆที่ช่วยลดการเกิดเม็ดสีผิวได้ถึง3เลเวล ซึ่งเดี๋ยวหม่องจะเรียงตามกลไกให้ในคลิปนี้นะคะ จะได้เข้าใจง่าย เอาที่เลเวลแรกก่อน เป็นเรื่องของการยับยั้งการสร้างเม็ดสีผิว จะเป็นตัว AKOACTIVE DRAGON อันนี้เป็น Active จากบริษัทผู้ผลิตนะ เขาเป็นสารสกัดที่ได้จากดอกโบตัน ซึ่งนำเข้าจากอิตาลี พาสรวมมากับ 4 Butyl Resorcinol หมองเชื่อ Resorcinol นี่หลายคนคุ้นหูเพราะว่าอยู่ในแบรนด์ดังหลายๆตัว แล้วก็ใช้เทคโนโลยีมาหุ้มสารสำคัญ 2 ตัวที่ว่าเนี่ยค่ะ ให้ออกฤทธิ์ได้นานแล้วก็มีเอฟเฟกต์กับผิวน้อย เอาง่ายๆว่าก็จะได้เอฟเฟกต์ที่ดีกับผิวมากขึ้น ข้อดีของตัว AKOACTIVE เนี่ยคุณก็คือไปสามารถยับยั้งการสร้างเม็ดสีผิวได้ เขาไปลดสารสำคัญที่ชื่อว่า L-dopa ไม่ให้เปลี่ยนไปเป็นโดปาควิโนน ซึ่งแน่นอนว่าโดปาควิโนนเนี่ยเกี่ยวข้องกับการสร้างเม็ดสีผิวโดยตรงเลย คือถ้าโดปาควิโนนสูงขึ้นในการสร้างเม็ดสีผิวก็จะเยอะขึ้น แล้วก็สายมูน่าจะชอบตั้งใจฟังดีๆเลย AKOACTIVE DRAGON เนี่ยเขาเป็นสารสกัดจากดอกโบตัน ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำชาติของจีน คือต้อนรับปีมังกรแบบเลิศๆเลยคุณ ช่วยผสานพลังแห่งโชคลาภความโชคดีเขาเรียกอะไรคุณอีฟูกุยมองออกเสียงถูกไหมไปสู่ Skin Brightening Active ที่มีประสิทธิภาพนะก็คือเป็น Active ที่ได้ทั้งเรื่องของมูแล้วก็ Science ในตัวเดียวกันเลย ที่สำคัญเป็นสารที่คิดค้นแล้วก็วิจัยจากบริษัทอิตาลีนะคะ ที่เขาเป็นผู้นำด้านนี้แหละ ก็คือเป็นผู้เชี่ยวชาญที่สกัดสารจากธรรมชาติมายาวนานว่างั้นเถอะ คือได้ทั้งความสวยแล้วก็โชคลาภในสารเดียวเลยนะคะสายมูต้องลองเลเวลที่ 2 เป็นเรื่องของการขนส่งเม็ดสีแล้วนะคะ คือเม็ดสีผิวที่เราเห็นเป็นจุดด่างดำฝ้ากระต่างๆเนี่ยเราจะมองไม่เห็นเลย บางทีเขาจะผลิตเยอะที่ใต้ชั้นผิวหนังแท้ค่ะ โดยที่เรามองไม่เห็นหรอกคุณถ้าเรากำจัดเรื่องของการขนส่งไม่ให้เขา transfer ขึ้นมาปรากฏที่ผิวด้านบนเนี่ยเราก็จะไม่เห็นเป็นกระฝ้ากลไกนี้เขาใช้ Ocean Derm X คุณเป็นการรวบรวมสารสกัด 4 ตัวไว้ด้วยกันค่ะ สาหร่ายสีแดงรากชะเอมเทศใบบัวบกแล้วก็เฟิร์นสีดำเขาพาสเทคโนโลยีชื่อว่า TPT Extraction จากประเทศนิวซีแลนด์มาด้วยนะ เห็นไหมบอกแล้วว่าเป็นสูตรที่เทคโนโลยีค่อนข้างเยอะ เป็นการทำ co-extract คุณก็คือสกัดโดยใช้ความเย็น เพราะว่าสารสกัดหลายๆตัวเนี่ยเขาไม่ชอบความร้อน ความร้อนทำให้เขาเสื่อมง่ายทำให้ประสิทธิภาพเนี่ยยังอยู่ครบถ้วนนะคะ ดังนั้น action ของเขาก็คือมาลดการขนส่งเม็ดสีไม่ขึ้นมาด้านบนนะคะ เพราะฉะนั้นผิวก็จะดูขาวกระจ่างใสขึ้น แล้วก็มี action ในแง่ของการปรับสมดุลผิวปลอบประโลมผิวในเวลาเดียวกันด้วยเลเวลที่ 3 เป็นเรื่องของการผลัดเซลล์เลยคุณ ความปังยังไม่หมดนะ ถ้าคิดว่าเขาจะใช้สารผลัดเซลล์กลุ่ม AHA BHA โดยตรงเลยนี่ไม่ใช่ เขาใช้สารสกัดจากธรรมชาติที่เป็นตัว Glycosphere PPYS คือเป็นเอนไซม์จากมะละกอคุณที่ได้จากอเมริกา แล้วก็เพื่อให้เกิด synergism effect ก็คือให้เขาออกฤทธิ์ได้ดีขึ้น เขาก็ไปผสานรวมกับสารหลายตัวที่มี ฤทธิ์ในการเสริมฤทธิ์กันนะว่าง่ายๆ สารกลุ่มนี้ใส่มาทั้งหมด 2%ค่ะ ไกลโคโซเฟียเนี่ยเป็นการผลัดเซลล์ผิวได้แบบอ่อนโยนเพราะฉะนั้นก็จะมาช่วยลดการอุดตัน แล้วก็ทำให้ผิวเราเนี่ยเรียบเนียนขึ้น แล้วก็รูขุมขนจะดูเล็กลงด้วย อันนี้เป็นรายงานทางคลินิกนะคะ เพราะว่าสารสกัดเอนไซม์มะละกอเนี่ยยับยั้งไทโรซิเนสได้ด้วยคุณเพราะฉะนั้นช่วยในแง่ของการทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้นด้วย 3 กลไกแล้วก็การใช้สาร 3 กลุ่มที่หมองว่ามาเนี้ยยังไม่จบนะคุณเขายัง plus มาด้วย whitening ตัวดังที่มีงานวิจัยรับรองค่อนข้างเยอะเลย มี niacinamide มี alpha arbutin มีวิตซี มี undecyl linoyl แล้วก็มีตัว squalene นะคะ ก็คือเป็นตัวมาเสริมฤทธิ์ช่วยผิวกระจ่างใสผิวชุ่มชื้นแล้วก็ปลอบประโลมผิวในเวลาเดียวกัน เป็นสูตรที่ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอมไม่มีพาราเบนไม่มีซิลิโคน แล้วก็เขาไม่ได้มีสารแต่งสีคุณสีที่เห็นเนี่ยเป็นสีจาก Active นะเดี๋ยวมองให้ดู เขาจะมีความเป็นแบบเหมือนอารมณ์สีขาวขุ่นออกเหลืองนิดๆนะคะ ไม่แน่ใจว่าในกล้องเห็นไหม ออกแนวสีครีมๆเหมือนนมข้นหวานนะคุณประมาณนั้น เนื้อบางเบา มีความกลิ่นหอมอ่อนๆแต่รับรองไม่เหมือนแบรนด์ไหนแน่นอน ซึมเข้าผิวได้ไวแล้วก็มีความสบายผิวค่ะ ใช้ตอนเช้าแต่งหน้าก็ไม่เยิ้มหยานะมองลองละไซส์เนี้ยขนาด 20 มิลลิลิตรคุณราคา 450 บาท ใช้ได้ถึง 2 เดือนเลยนะคะ คุณที่สนใจหาซื้อได้หลายช่องทางเลยค่ะ Shopee ก็มี Lazada ก็มี TikTok Shop ก็มี search คำว่า kizme นะคะเดี๋ยวหมองขึ้นไว้ให้ก็เจอแล้ว สูตรเขาที่ข้างกล่องคุณจะเห็นว่าเห็นไหมเขาเขียนว่าเมลาไบนะคะ แน่นอนว่าเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหากระฝ้าจุดด่างดำผิวหมองคล้ำสีผิวไม่สม่ำเสมอพวกนี้ค่ะใช้ได้หมดเลย ก็เลยอัดแน่นมาด้วยสาร whitening แล้วก็เทคโนโลยีมาค่อนข้างเยอะ คุณจะเห็นว่า whitening นอกจากจะใช้ตัวที่มีงานวิจัยค่อนข้างเยอะแล้วเขายัง plus มาด้วยตัวใหม่ๆ ซึ่งเอาเทคโนโลยีเนี่ยมาช่วยทำให้เขาออกฤทธิ์ได้ดีขึ้น ตอนแรกหมองเช็คดูฉลากใช่ไหมคะหมองเห็นเอ๊ะสารกันเสียเขาอยู่ลำดับบนๆเหมือนกันนะ ตรงนี้หมองว่าหลายคนที่แบบดูฉลากอาจจะกังวลใจว่าไหนว่าผิวแพ้ง่ายใช้ได้สารกันเสียเยอะไปไหมแต่เท้าความก่อนว่าเขาใส่ฟีนอกซีเอทานอลมาในเปอร์เซ็นต์ที่เหมาะสมนะคะก็คือประมาณ 0.7 ถึง 1%เนื่องด้วย active เขาเป็นสารสกัดค่อนข้างหลายตัวมันเยอะมากกว่าที่หมองพูดอีกนะสารกันเสียก็จะมายืดอายุการใช้งาน โดยเฉพาะตัว alpha arbutin เป็นอะไรที่เสียง่ายนะคะก็ต้องใส่สารกันเสียเข้ามาเพื่อช่วยเรื่องนี้ ในแง่ของสารกันเสียอันนี้เคลียร์แล้วเนาะว่าก็เหมือนกับสกินแคร์สูตรอื่นนั่นแหละที่มีสารกันเสียเหมือนกันนะคะและในแง่ของความหลากหลายของสารสกัดที่ใส่มาเนี่ยค่ะนอกจากจะเป็น time release นะก็คือค่อยๆปล่อยสารสำคัญลงสู่ผิวแล้วเนี่ยค่ะยังเป็นตัวทำให้ active สามารถดูดซึมได้ดีนะก็จะ action ได้ดีขึ้นนะคะ ตรงนี้หมอเลยคิดว่าเออสบายใจได้ตรงที่ active ตัวที่เป็นฮีโร่ของเขาเนี่ยสามารถออกฤทธิ์ได้ดีใครที่มีปัญหากระฝ้าจุดด่างดำรวมถึงผิวหมองคล้ำนะคะ อยากให้ลองไปใช้ดูใช้สกินแคร์ที่เป็นกลุ่ม whitening มาหลายตัวแล้วอาจจะยังไม่ได้เห็นผลเท่าที่ควรแนะนำให้ลองคิซเม่ดูนะคะเพราะว่า active ค่อนข้างมีความแตกต่างหลายตัว อาจจะเอฟเฟกกับผิวเราได้ดีก็ได้เนาะอยากให้ไปลองค่ะ และเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะยังหมอก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ไปให้กับคนที่คุณรักฝากติดตามรีวิวสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ในช่องกูรูเช็ควันนี้กรีมองไปแล้ว